สุภาพบุรุษอ่านมังงะ
มาแล้วนะครับ การเกิดใหม่อีกครั้งของนักรบเทพสงครามระดับ เอส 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 ตอนที่แปดนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่อ่านมังงะเรื่องนี้นะครับ ด้วยอยากจะอ่านก่อนใครนั่นเอง ก็สามารถไปอ่านในที่เพจผู้แปลกันเลยนะครับ กับเพจ เคล็ดวิชาแปลมั่วเองนะครับ ลิงก์ใต้ล่างคลิปเลย เอาล่ะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาแล้วก็ไปรับชมกันเลยดีกว่านะครับ ไปกันเลย let's go ตอนที่แปด วิญญาณวีรชนระดับมหากาพย์ทั้งหกอาชีพปรากฏตัวขึ้นพร้อมกัน จุดลึกสุดของดินแดนกำหนัดของเมืองหลีหมิง มีวิญญาณวีรชนระดับมหากาพย์ครบทุกอาชีพเลยเหรอเนี่ย ต้องเป็นสงครามที่น่าสลดใจขนาดไหนกัน ขนาดพวกเราทั้งหกอาชีพมายืนกดดันอยู่ข้างหน้า แล้วก็ยังไม่ตื่นตระหนก คาดหวังจริงๆว่าต่อจากนี้เขาจะทำผลงานได้ดีขนาดไหน หนุ่มน้อยนายสนะหลินเวย ดังนั้นจึงได้รับการยอมรับจากพวกเรา ด้วยคุณสมบัติเหนือชั้นของนาย พวกเราเลยอยากจะเชิญชวนให้เข้ารับการประเมินที่มีอัตราความยากสูงขึ้น โดยการต่อสู้กับพวกเราวีรชนมหากาพย์ทั้งหกภายใต้ระดับขั้นเดียวกัน ถ้านายยังชนะได้ เราทั้งหกจะร่วมกันมอบพรสวรรค์มหากาพย์ให้ แต่ถ้าไม่สำเร็จนายจะไม่ได้อะไรกลับไปเลย ถ้าชนะผมจะได้พรระดับมหากาพย์จากทั้งหกอาชีพงั้นเหรอ บ้าไปแล้ว พิจารณาก่อนได้ ถ้าคิดว่ายากเกิน นายก็แค่รับพรสวรรค์มหากาพย์ของอาชีพนักรบอย่างเดียวแล้วกลับไปซะ ดูสภาพนั่นสิ สันว่าเขากลัวแล้วละ สั่งเถอะสั่งเถอะ คิดซะว่าคำเชิญครั้งนี้เป็นโมฆะละกัน นึกว่าจะได้ปลดปล่อยสักหน่อยอยู่มานานๆก็เบื่อนี่นา เฮ้อฮ่าฮ่าฮ่าน่าสนใจ โคตรน่าสนใจเลย ผมเข้าใจความหมายของผู้อาวุโสทุกคนดี อยากให้ลองเผชิญหน้ากับความท้าทายสินะ ผมสัมผัสได้ถึงความมุ่งมั่นที่พวกคุณเคยมี ที่เคยตั้งใจจะฟาดฟันกับกองทัพสัตว์ประหลาด เพื่อเปิดโลกยุคใหม่ ได้ผมตอบรับคำท้าเข้ามาเลย ยังมั่นใจอยู่ กล้าดี สันซอบ มาเริ่มกัน ระวังด้วยล่ะเจ้าหนู พวกเขาอยู่ด้วยกันมาหลายร้อยปีแล้ว ค่อนข้างที่จะคุ้นเคยกันดี ร่วมมือกันได้อย่างแนบแน่น ต้องทำลายความแนบแน่นนั่นซะก่อน จัดการให้ได้สักคนเป็นการข่มขู่ที่ดีที่สุด ซ่อนตัวอยู่ในความมืด หัวขโมย เจอนี่เข้าไปหน่อยไอ้หนู ประสาทหูตาของนักธนูวิเคราะห์ตำแหน่ง เป็นหัวขโมยที่มาเผชิญหน้ากับนักรบในระดับเดียวกันนะมันค่อนข้างที่จะเสียเปรียบนะฮะอะไร วิญญาณวีรชนหัวขโมยระดับมหากาพย์เอา โต้ตอบกันแค่ครั้งเดียวก็หรือว่าเจ้าเด็กนั้นจะชนะได้จริงๆอย่าหวังเลยไอ้หนูต่อจากนี้พวกเราจะเอาจริงแล้ว ความคล่องแคล่วว่องไวของหัวขโมยรู้สึกเบาดีจริงๆแถมมีความคิดที่ละเอียดอ่อนของนักเวททำให้วิเคราะห์และตัดสินใจได้แม่นยำ หาอะไรกันการโจมตีให้เป็นอัมพาตด้วยสายฟ้าไม่ได้ผลเหรอ คุณสมบัติร่างกายของนักรบต้านทานพลังเวทนักเวทที่ถูกนักรบเข้าประชิดตัวก็เหมือนกระจกบางๆวิญญาณวีรชนนักเวทระดับมหากาพย์เอา ใส่ร่างกายที่แข็งแกร่งของนักรบพุ่งสนวิญญาณวีรชนนักธนูระดับมหากาพย์เอา ตามความเร็วของเขาไม่ทันเลยถ่วงเอาไว้ฉันจะอัญเชิญหมียักษ์มาบดขยี้เขาเอง แสงศักดิ์สิทธิ์ถ่วงล้างขยับไม่ได้ คุณสมบัตินักอัญเชิญผูกมิตรสัตว์อัญเชิญ นะนี่มันเรื่องบ้าอะไรกันเนี่ยวิญญาณวีรชนอัศวินระดับมหากาพย์เอา หมียักษ์สูญเสียการควบคุมงั้นเหรอ พอไม่มีผู้คุ้มกันนักอัญเชิญจะทำอะไรได้อีก วิญญาณวีรชนนักอัญเชิญระดับมหากาพย์เอา สาจังผมจัดการทีมของคุณไปหมดแล้วนะจะต่อไหมไม่ละนายชนะแล้วฉันไม่อยากจะโดนนายอัดน่วมอีกรอบ เจ้าหนูอัจฉริยะไปจินนายผ่านการทดสอบจากพวกเราทั้งหกวิญญาณวีรชนแล้ว ทั้งคุณสมบัติร่างกายความแน่วแน่พรสวรรค์ในการต่อสู้เหนือกว่าโปรในระยะฝึกอาชีพทุกคนรวมถึงพวกเราในตอนที่ยังมีชีวิตอยู่ด้วยตอนนี้ก็ถึงเวลารับพรสวรรค์ที่พวกเรากำลังจะมอบให้แล้ว งั้นก็หมายความว่าเราจะได้พรสวรรค์ระดับมหากาพย์จากทั้งหกอาชีพเลยสินะแต่ของแบบนั้นจะบรรจุอยู่ในตัวคนคนเดียวได้จริงเหรอ แปลกเหมือนมันกำลังผสานกัน พรสวรรค์ทั้งหกหลอมรวมเป็นหนึ่งเกิดเป็นกลิ่นอายพิเศษเหนือกว่ามหากาพย์ขึ้นไปอีกหนึ่งขั้น ฮะพรสวรรค์เหนือกว่าระดับมหากาพย์งั้นเหรอ มันคือระดับอะไรกันล่ะ นั่นเลยฮะ คอมเมนต์ และก็ตัดจบแบบละครไทยนะครับกับเรื่องการเกิดมาอีกครั้งของนักรบเทพสงครามระดับ S S S ตอนที่ แปด นะครับ แล้วก็สำหรับใครที่อ่านมังงะเรื่องนี้นะครับด้วยอยากจะอ่านก่อนใครนั่นเอง ก็สามารถไปอ่านในที่เพจผู้แปลกันเลยนะครับ กับเพจเคล็ดวิชาแปลมั่วนั่นเองนะครับลิงก์ใต้ล่างคลิปเลย เอาล่ะนะครับ สุดท้ายต้องกลับขอลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ